แอนตาร์กติกเป็นดินแดนที่หลาย ๆ คน รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ธรรมชาติวิทยาใฝ่ฝันที่จะมีโอกาสเข้าไปสัมผัสสักครั้งหนึ่งในชีวิต และคงไม่ใช่เป็นเพียงเท่าความน่ารักของเจ้านกเพนกวินอย่างเดียวเท่านั้น ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สุชนา ชวนิชย์ค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีผู้อำนวยการแล้วก็รองผู้อำนวยการของ n e c t e c h นะคะแล้วก็ท่านรองประธานฝ่ายปฏิบัติการของ ซีเกตนะคะแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทุกคนวันนี้จริงๆสุชนาก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากที่ได้มีโอกาสนะคะมาในวันนี้ อย่างแรก สุชนาขอเรียกตัวเองว่าครูก็แล้วกันดีไหมคะหรือจะให้เรียกว่าเป็นพี่เดี๋ยวบางคนบอกอุ้ยไม่เอาเป็นป้าดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นครูก็แล้วกันเนาะนะคะ อยากรู้จังเลยว่าเอ๊ะมีใครจะขึ้นม.1 มีไหมคะยกมือ ไม่มีม.2 ม.2 โอเคม.3 ม.4 มีม.4 มาด้วยอ๋อโอเคค่ะหลากหลายมากเลยนะคะ ทราบไหมคะว่าวันนี้ครูจะมาพูดเรื่องอะไรเอ่ย น่าจะทราบแล้วนะ ทราบปะคะแอนตาร์กติกนะคะแอนตาร์กติกกับ การเปลี่ยนแปลง แอนตาร์กติกกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ มีใครเคยติดตามข่าวเกี่ยวกับแอนตาร์กติกบ้างปะคะเนี่ย มีไหมคะยกมือสูงๆไม่มีเลยเหรอ อ๋อมีค่ะ โอเค ทำไมมันชอบดับๆล่ะคะ อ๋อค่ะ ไม่เป็นไรค่ะถ้าไม่มีใคร ได้มีโอกาสติดตามก็เดี๋ยววันนี้ได้ทราบกันว่าแอนตาร์กติกคืออะไรทำไมเราต้องไปแอนตาร์กติกนะคะ ก่อนอื่นครูก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ไทยคนแรกนะคะที่ไปสำรวจที่แอนตาร์กติกเนี่ยนะคะ เมื่อปี 2547 นะคะก็คือท่านอาจารย์ดร.วรนพวิยการนะคะซึ่งท่านตอนนั้นเนี่ย ไป ในของโครงการ ของสวทชนะคะที่มีโครงการส่งนักวิจัยไทยไปขั้วโลกใต้นะคะซึ่งท่านอาจารย์วรนพก็ถือได้ว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ไทยคนแรกเลยนะคะที่มีโอกาสไปแอนตาร์กติกนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย คนไทยคนแรกหรือที่เราต้องเรียกว่าเป็นพระองค์ท่านแรกนะคะที่ไปแอนตาร์กติกเนี่ยก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะท่านเสด็จไปเยือนสถานีวิจัยของที่อเมริกาแล้วก็ที่นิวซีแลนด์นะคะเมื่อปี 2536 นะคะซึ่งสถานีวิจัยของ อเมริกากับของนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้นะคะส่วนสถานีวิจัยที่ครูไปกับที่อาจารย์วรนพไปเนี่ยจะอยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือเดี๋ยวจะโชว์ รูปแผนที่ให้ดูนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเล่าเกี่ยวกับแอนตาร์กติกครูก็ต้องขอสนับสนุนขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางก่อนนะคะ แน่นอนนะคะสถาบันแรกก็คือต้องขอขอบคุณทางจุฬานะคะที่อนุญาตให้ครูเนี่ยลางานไปถึงต้อง 4-5 เดือนนะคะที่ลางานไปไม่ต้องสอนนะแล้วยังได้เงินเดือนอีกนะคะเพื่อไปทำงานวิจัยที่แอนตาร์กติกนะคะ องค์กรที่2ที่ครูก็ต้อง ขอบคุณนะคะก็คือสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งชาติของญี่ปุ่นก็คือ NIPR นะคะที่สนับสนุนทุนวิจัยเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะคะทุนค่าเดินทางต่างๆเนี่ยเกือบทั้งหมดให้แล้วก็แน่นอนนะคะก็โชคดีที่มีบริษัท L'Oreal เนี่ย สนับสนุนในด้านของเครื่องมือวิจัยต่างๆนะคะที่ไปใช้ที่แอนตาร์กติกเพราะว่าการไปที่แอนตาร์กติกนั้นเนี่ย ถึงแม้เราจะเอาเครื่องมือวิจัยไปก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราต้องเอาไปอย่างน้อยๆ2ชิ้นด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยเราต้องมี2ชิ้นเพราะว่ากันเอาไว้เผื่อว่าถ้าเครื่องมือวิจัยไหนเสียใช่ไหมคะเราจะได้มีสำรองเพราะว่าที่นู่นที่แอนตาร์กติกคงไม่มี 7-Eleven หรืออะไรที่เราจะโอ้พอที่จะซื้อของอะไรต่างๆได้นะคะถ้ามันเสีย แล้วก็แน่นอนใครๆก็คง รู้จัก L'Oreal เอ๊ะ L'Oreal นี่มีผลิตภัณฑ์อะไรนะคะ ยาสระผม นะคะแล้วก็โชคดีของครูที่เขาให้ ครีมกันแดดไปนะคะเพราะว่าที่แอนตาร์กติกเนี่ยแสงแดดนี่แรงมากๆเลยนะคะแรงขนาดที่ว่า อย่างถ้าเกิดวันนี้เราออกไปข้างนอกตอนนี้โอ้เราอากาศร้อนมากเลยใช่ไหมคะ ออกไปข้างนอกเนี่ยเรากลับมาเนี่ย อาจจะไปตากแดดสัก 3-4 ชั่วโมงพอกลับมาปุ๊บตัวเราอาจจะดำแต่ถ้าไปที่แอนตาร์กติกออกไป3 หรือ 4 ชั่วโมงกลับเข้ามาตัวไม่ดำอย่างเดียวไม่เลยนะคะเพราะว่าแสงแดดที่นู่นนี่แรงมากนะคะเพราะฉะนั้นครูก็โชคดีได้ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ ครีมกันแดดของ L'Oreal ไปกลับมาก็เลยยังเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ไม่ไหม้ไปกว่านี้ คราวนี้เรามาดูแอนตาร์กติกนะคะแอนตาร์กติก อยู่ที่ไหนคะขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้คะ ขั้วโลกใต้ใช่ค่ะบอกมีพื้นที่ประมาณ14ล้านตารางกิโลเมตรซึ่งใหญ่เป็นอันดับที่5เมื่อเปรียบเทียบกับทวีปอื่นๆนะคะ 98% เนี่ยของพื้นที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะคะซึ่งหนาประมาณเท่าไหร่ทราบไหม ประมาณ 2,000 กว่าเมตรนะคะ 2,000 กว่าเมตรนี่ก็คือ2กิโลเมตรนะคะเฉลี่ยนะคะจัดได้ว่าเป็นแผ่นดินที่หนาวที่สุดหนาวที่สุดนี่ที่อุณหภูมิต่ำสุดที่เขาวัดได้นี่ทายสิคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่ ตอบดังๆไม่ต้องอายค่ะเท่าไหร่คะตอบผิดไม่เป็นไรไม่ว่ากัน หนาวที่สุดก็คือลบ 89.2 องศานะคะแห้งแล้งที่สุดแล้วก็ลมพัดแรงที่สุดลมพัดแรงที่สุดนี่แรงเท่าไหร่รู้ไหมคะบอกแรงที่สุดที่เขาวัดได้นี่คือ98เมตรต่อวิ96 เมตรต่อวินาทีเพราะฉะนั้น1วิลมพัดปุ๊บเราบินไปได้เลย96เมตรนะคะลมเขาแรงจริงๆแล้วตอนที่ครูไปอยู่ที่นั่นนี่ลมแรงขนาดครูเนี่ยยังจะปลิวเลยเหมือนนกเลยเชื่อหรือเปล่า เชื่อเพราะลมแรงจริงๆนะคะเราต้องแบบว่าเกาะไว้เลยนะคะที่นั่นนี่ไม่มีประชากรท้องถิ่นอาศัยอยู่แบบถาวรมีแต่ชั่วคราวก็คือนักวิจัยที่ปีหนึ่งไปปีหนึ่งประมาณเนี่ย 3,000 ถึง 4,000 คนเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่มีประชากรนะคะอยู่อาศัยอย่างแบบถาวรนะคะพบมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดเท่านั้นนะคะใครพอตอบได้บ้างไหมคะว่าขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เนี่ย มีสัตว์ที่แตกต่างกันอย่างไร ขั้วโลกเหนือมีสัตว์อะไรคะ มีขาวขั้วโลกใต้ มีอะไรเมื่อกี้คุณได้ยิน เพนกวินใช่เพราะฉะนั้นใครบอกว่าอุ้ยไปขั้วโลกใต้แล้วเจอหมีขาวแสดงว่าเขาไม่ได้ไปจริงๆใช่ไหมคะบอกเขาบอกไปขั้วโลกเหนือแล้วเจอเพนกวินโอ้แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปจริงๆเพราะฉะนั้นขั้วโลกเหนือมีหมีขาวอยู่ขั้วโลกใต้มีเพนกวินนะคะแล้วก็ความหลากหลายเนี่ย น้อยมากนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า แอนตาร์กติกเนี่ยแห้งแล้งแล้วก็หนาวเย็นมากๆเพราะฉะนั้นสัตว์ถึงแม้ว่าจะมีเพนกวินมีแมวน้ำอยู่ก็ตามเขาจะอยู่แค่รอบๆขอบของทวีปแอนตาร์กติกเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นในตัวแอนตาร์กติกจริงๆทวีปแอนตาร์กติกจริงๆจะไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนอาศัยอยู่ได้เลยนะคะ อันนี้ ทำไมเราต้องไปศึกษาที่แอนตาร์กติกทำไมเราต้องไปศึกษาแอนตาร์กติก นะคะ ก็เนื่องมาจากว่าความบริสุทธิ์และความเป็นธรรมชาติของแผ่นดินที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่อย่างแบบถาวรเพราะฉะนั้นในแง่ของวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้าเราอยากศึกษาว่าเอ๊ะถ้าโลกที่ปราศจากมนุษย์เนี่ยเป็นอย่างไรที่แอนตาร์กติกเนี่ยถือได้ว่าเป็นระบบเป็นสถานที่ที่น่าที่ศึกษามากที่สุดเพราะว่าที่อื่นเวลาเราไปศึกษาพฤติกรรมสัตว์ต่างๆเนี่ยจะมีมนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะแต่ที่แอนตาร์กติกเนี่ยเนื่องจากไม่มีมนุษย์อยู่อาศัยอย่างแบบถาวร มีแต่แบบชั่วคราวที่ไปปีหนึ่งไม่กี่พันคนเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาธรรมชาติศึกษาพฤติกรรมสัตว์ต่างๆที่โชว์ออกมาเนี่ยเขาจะโชว์ออกมาแบบธรรมชาติของเขาโดยที่จะไม่มี ผลกระทบหรือมีการเปลี่ยนแปลงเนื่องมาจาก มนุษย์เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะแล้ว คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศแล้วเราคิดว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นี่จะอยู่ในแค่ในประเทศไทยไหมคะอยู่ไหม ไม่อยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าโลกหมุนลมพัดอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายก๊าซพวกนั้นมันก็ไปสะสมที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราติดตามข่าวขั้วโลกเหนือเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากเลยใช่ไหมคะน้ำแข็งละลายมีข่าวได้รับผลกระทบขั้วโลกใต้นะคะตอนนี้เขายังไม่เห็น ผลกระทบสักเท่าไหร่นะคะมีบ้างเฉพาะบางที่แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดได้รับผลกระทบมากๆถ้าน้ำแข็งที่ขั้วโลกใต้ละลายหมดแล้วเนี่ยนะคะแน่นอนเราได้รับผลกระทบยังไงน้ำทะเลจะสูงขึ้น 50-60 เมตรสูงมาก โอ้ยถ้า 50-60 เมตรเนี่ยเราจะย้ายไปอยู่ที่ไหนดีนะคะ 50-60 เมตรเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าน้ำแข็งเนี่ยที่ทวีปแอนตาร์กติกคงจะไม่ละลายหมดแล้วนะคะ อันนี้เห็นภาพนะคะอันนี้เป็นภาพการ์ตูนแต่เป็นอะไรที่สื่อได้ดีเลยนะคะข้างซ้ายเนี่ยจะโชว์ให้เห็นเลยว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทวีปแอนตาร์กติกนะคะจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะในขณะที่ของที่ ในของทวีปต่างๆเนี่ยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงก็จริงแต่มันก็จะมีความแปรปรวนนะคะอันนี้เป็นข้อมูลที่วัดได้จริงๆก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่วัดที่ขั้วโลกเหนือก็คือเส้นสีแดงที่ขั้วโลกใต้ก็คือเส้นสีน้ำเงินจะเห็นว่ามันสูงขึ้นแต่ที่ขั้วโลกใต้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยมันสูงแบบไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่เลยนะคะ variation เนี่ยไม่มากเท่ากับขั้วโลกเหนือนะคะหรืออย่างก๊าซอีกตัวหนึ่งก๊าซมีเทนนะคะที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็มี การตรวจพบว่ามีปริมาณที่สูงขึ้นนะคะ คราวนี้ก่อนที่จะไปพูดถึงเกี่ยวกับแอนตาร์กติกคุณอยากจะพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนิดนึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคืออะไรคะ คืออะไรเอ่ย คืออะไร ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะสองสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาที่ยาวนะคะตั้งแต่10ปีขึ้นไปหรือหลายศตวรรษขึ้นไปหรือมากกว่านั้นนะคะบางคนบอกว่าเอ๊ะ ปีที่แล้วอากาศเย็นปีนี้อากาศร้อนเราถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือเปล่าอันนั้นเราเรียกว่าเป็นการสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนมากกว่านะคะแต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศจริงๆเนี่ยเราต้องดูตั้งแต่ประมาณ10ปีขึ้นไปนะคะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็มีเยอะแยะมากเลยนะคะเกิดทั้งจากปัจจัยธรรมชาติและปัจจัยจากที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ธรรมชาติก็อย่างเช่นเกิดจากการที่แปรผันของพลังสุริยะหรือแสงแดดแสงแดดเนี่ยก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเหมือนกันนะคะการโคจรของโลกของรอบดวงอาทิตย์นะคะการเคลื่อนตัวของไหล่ทวีปหรืออย่างเนี้ยค่ะแผ่นดินไหวพวกนี้ก็สามารถที่จะทำให้มีผลกระทบเกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้นะคะการระเบิดของภูเขาไฟการเปลี่ยนแปลงของมหาสมุทรนะคะแต่ที่สำคัญที่ครูไฮไลท์สีแดงๆก็คือการเปลี่ยนแปลงและการสะสมของก๊าซเรือนกระจกซึ่งสีแดงอันนี้มันเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์นะคะแล้วก็มีเป็นสาเหตุหลักเลยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะในปัจจุบันเนี่ยหลักฐานที่เราใช้ในการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็มีหลายอย่างด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการละลายของธารน้ำแข็งการ ดูชนิดพันธุ์ของไม้ที่เปลี่ยนไปนะคะวงแหวนของต้นไม้เอ๊ะเราเรียนกันบ้างหรือเปล่าคะในชั้นมัธยมประถม ใช่ไหมคะดูวงแหวนของต้นไม้นะคะการละลายของน้ำแข็ง การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลนะคะมีหลายหลักฐานหลายอย่างมากเลยที่ในปัจจุบันเราใช้ในการ ตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะคะ อันนี้เป็นกราฟโชว์ให้เห็นถึงอุณหภูมินะคะที่ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆจากในอดีตถึงในปัจจุบันในอนาคตเขาบอกว่าอีกประมาณปีนี้ปีเท่าไหร่คะ2012ใช่ไหมคะบางคนบอกว่าปี2012ต้องเกิดเหตุร้ายแรงแน่เลยแต่ก็ไม่แน่นะคะ แต่อีกประมาณ10อีกประมาณ80กว่าปีข้างหน้าเขาบอกว่า อุณหภูมิของโลกเนี่ยจะสูงขึ้นประมาณ5องศา5องศานี่ เราว่าร้อนไหม หรือบางคนบอกโอ้ชิวๆสบาย5องศาเราทนได้มนุษย์อาจจะทนได้แต่สัตว์และพืชอาจจะทนไม่ได้เพราะฉะนั้น5องศาเนี่ยในอีกอนาคตอีก80ปีเนี่ยข้างหน้า5องศาเนี่ยถือได้ว่าเยอะมากนะคะ